各位同学们，大家好，今天就遇见宁老师，跟宁老师学中文课。中文课我们要学第二课，第二课就是什么呢？跟宁老师说一下，你叫什么名字？ สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับหนิงเหล่าซืออีกแล้วนะคะ ในวิชา ภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนวันนี้เราจะเรียน第二课บทที่2นะคะ บทที่2อ่ะพูดตามหนิงเหล่าซือ你叫什么名字再来一次อีกครั้งหนึ่งนะคะ你叫什么名字很好แปลว่า คุณหรือว่าเธอชื่ออะไรนั่นเอง ถ้าสมมุติเราจะตอบว่าฉันชื่อต้องพูดตามหนิงเหล่าซือ我叫我叫นะไม่ใช่我เยี่ยวนะเจียวนะจอจานนะคะ เอาไหม我叫แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวเองอย่างเช่นหนิงเหล่าซือบอกว่า我叫宁老师นักเรียนลองพูดชื่อนักเรียนหนึ่งสองสามวเก่งมากคำศัพท์จะมีทั้งหมด 4 คำนะคะพูดตามหนิงเหล่าซือนะคะ你你还有叫叫叫แปลว่าเรียกชื่อนั่นเองนะคะ ต่อไป什么ออกเสียงซอโซ่什么什么แปลว่าอะไร ต่อไปนะคะ名字跟你老师说一下名字名字แปลว่าชื่อ สรุปรวมๆกันก็คือว่า你叫什么名字ก็คือ คุณชื่อว่าอะไร ทีนี้你们的作业没有那么难，很简单的跟你老师看一下你们的作业อันนี้ก็คือการบ้านของนักเรียนก็คือง่าย ๆเลยนะคะ อย่างสมมติภาพแรก ให้นักเรียนใส่ชื่อตัวเองมันจะมีทั้งหมด 4 ภาพใช่ไหมคะนักเรียน ภาพแรกนักเรียนดู นักเรียนภาพแรกให้ใส่ชื่อตัวเอง เขียนตัวจีนลงไปว่า我叫แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวเอง เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ทีนี้คนที่ 2 3 แล้วก็4ให้เขียนว่า我叫แล้วก็ตามด้วยชื่อเพื่อนนะคะ3คนเนาะสมมุติว่าหนิงเราซื้อ我叫ฟางฟางสมมุติเพื่อนหนิงเราซื้อชื่อฟางฟางใช่ไหมคะต่อไปคนที่3我叫เหมยเหมยอย่างเงี้ยค่ะ我叫หลิงหลิงอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขียนชื่อเพื่อนมาอีก3คนนะคะ รวมเป็น 4 คนกับเราด้วยนะคะ วาดรูประบายสีให้สวยงามนะคะ ตัวจีนเขียนให้อยู่ในบรรทัดเนาะพยายามเขียนนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้เรียนนานก็เลยเขียนภาษาจีนไม่ค่อยสวย แต่ก็ไม่เป็นไร要加油加油一下สู้ๆนะคะ ถ้าเปิดเรียนแล้วถ้ามีโอกาสอันนี้เราจะสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ今天就讲到这里了同学们要加油加油今天就再见了。